สำหรับคู่ต่อไปนี้นะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศประเภท คู่ผสมนะครับ กระบี่บุคคลชายกระบี่ชายและ ดาบสองมือหญิงนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับเป็นการพบกันเองระหว่างมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ฝ่ายแดงนั้นนะครับ เป็นนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่1นะครับส่วนสีน้ำเงินนั้นเป็นนักศึกษาปริญญาโทชั้นปีที่2นะครับ สำหรับ สีน้ำเงินนั้นนะครับก็เคยเป็นแชมป์ประเภทกระบี่มาก่อนนะครับส่วน ฝ่ายแดงนั้นก็ในระดับเยาวชนนะครับก็เคยมีผลงานมาบ้างนะครับ ทีนี้ทั้งสองคนฝีมือก็พัฒนาขึ้นไปเยอะนะครับก็สามารถเข้าชิงได้นะครับ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสถาบันเดียวกันนะครับแต่ว่าในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็ไม่มีการยอมกันนะครับ ทั้งสองนะครับต่างมั่นใจนะว่าตัวเองที่ คู่ตัวเองนั้นสามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ ตอนนี้ทั้งสองก็ยังดูเชิงดูระยะกันอยู่นะครับ จังหวะนี้นะครับ เป็นการรับตอบของน้ำเงินนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังน้ำเงินยังรับไม่พ้นนะครับ แดงแย่ที่ดาบไปนะครับก็รอให้แดงน้ำเงินออกดาบนะครับ จังหวะนี้น้ำเงินรับพ้นไหมครับ สามเสียนะครับชัดเจนนะครับน้ำเงินได้แต้มครับ น้ำเงินนำไปก่อน 1-0 นะครับ จังหวะนี้แดงรับไม่พ้นนะครับเข้าไปตีขาก่อนนะครับ แต่เมื่อสักครู่นะครับแดงทำแต้มได้นะครับไล่มาเป็น1-1นะครับ อันนี้ ค่อนข้างจะสูสีนะครับ แต้มยังอยู่ที่1-1นะครับเวลาเหลืออีกประมาณ1นาทีนะครับ กรรมการสั่งหยุดนะครับเตือนเหลือเวลา1นาที หมดเวลาการแข่งขันนะครับใน กระบี่ชายนะครับ ก็เสมอกันไป1-1นะครับ ในคู่ที่2นี้นะครับ เป็นดาบสองมือหญิงนะครับ น้ำเงินนั้นเป็นคู่ที่1นะครับ ส่วนแดงเป็นคู่ที่2นะครับ จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยกันทั้งคู่นะครับ นักกีฬาทั้งสองคนนี้นะครับ ก็ต่างเป็นนักศึกษาปริญญาโทด้วยกันทั้งคู่นะครับ ลูกนี้ว่ายังไงครับ แดง ไม่โดนนะครับ สวนนะครับลูกนี้ สวนนะครับลูกนี้ จังหวะนี้นะครับ ไม่ชัดเจนนะครับกรรมการไม่สั่งหยุด จังหวะนี้ว่ายังไงครับ ลูกนี้น้ำเงินตัดเข้าไปที่แขนแดงนะครับน้ำเงินได้แต้มครับ นี้ธุรกิจบัณฑิตคู่หนึ่งนะครับ นำไปแล้วนะครับ ลูกนี้ไม่ชัดเจนนะครับ จังหวะนี้ สวนนะครับน้ำเงินเข้าลึกนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ จังหวะนี้ ยังไงครับ แดงได้แต้มนะครับโอ้โห แดงไล่มาแล้วนะครับ ตอนนี้แต้มเป็น1-1เท่ากันแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีนะครับ เหลือเวลาอีก1นาทีนะครับ สวนนะครับ จังหวะนี้น้ำเงินออกตีนะครับ แดงรับได้ไหมครับ แดงได้แต้มนะครับ จังหวะนี้น่าเสียดายนะครับ เป็นการออกดาบทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่ากรรมการเห็นว่า แดงตีชัดกว่านะครับ สวนนะครับ จังหวะนี้ว่ายังไงครับ สวนนะครับ กรรมการให้สวนนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ32วินาทีนะครับน้ำเงินต้องเอาคืนให้ได้นะ ไม่งั้นแดงจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ สวนครับ จังหวะนี้ น้ำเงินนะครับ ออกดาบแล้วแดงตามไปนะครับ ให้สวนนะครับ จังหวะนี้แดงออกดาบฝ่ายเดียวเลยนะครับ น้ำเงินจะรับพ้นไหมครับ ไม่ชัดเจนนะครับ สวนนะครับ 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 เหลือเวลาเพียง6วินะครับ น้ำเงินจะทำได้ไหมครับ จังหวะนี้ว่ายังไงครับออกดาบพร้อมกัน น้ำเงินได้แต้มนะครับ เป็น2เท่านะครับ เหลือเวลาเพียงอีก4วินะครับ สวนนะครับ1วินาทีนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ สีน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับด้วยสิทธิ์ตีแต้มแรกได้ก่อนนะครับก็ ส่วนแดงนะครับเป็นคู่มือ2นะครับก็ได้รับเหรียญเงินไปนะครับ